ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass map ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้ผมไบครับนะ วันนี้นะผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาในตัวของเกม Blue Lock Rivals นั่นเองนะครับซึ่งจะมีการรีวิวนะครับตัวของสไตล์ NEL Nagi ในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของ Flow ใหม่ด้วยนะครับคือ Singularity นั่นเองนะครับโคตรเท่ดูดินะครับโอเคผมสุ่มได้มาแล้วทั้งคู่เลยนะครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมารีวิวตัวของของ limited ใหม่กันก่อนละกันนะครับอันนี้น่าจะเป็น limited ใหม่นะ เอออันนี้แต่มันไม่มีเพลงนะทุกคนเพราะผมอยู่ในเซิร์ฟมานานแล้วมาดูกันที่ cosmetic กันเลยดีกว่าไอพวกของแบบใหม่นะครับมาดู อันนี้ cosmetic นะก็ อืมก็คิดว่าเป็นอันนี้ถูกแล้วล่ะนะครับ ก็โอเคนะนะครับ ไหนดู อ๋อ อ๋อมี cosmetic สองอันนะครับอันนี้เป็น cosmetic อันเอ้ยผมว่า cosmetic อันนี้เท่นะครับคืออันนี้คือหลังอัปเดตเลยนะนะครับมันก็จะมีที่มิโลพิมพ์อยู่เรื่อยๆนะอาจจะล็อกจอนิดนึง นะครับ แต่ผมชอบอันนี้มาก emote ดูดิโคตรเท่ทุกคน emote นะครับของ นาหงีนั่นเองนะครับเอ้ยผม shift อย่าเลยเดี๋ยว bug นะครับส่วนอันนี้เป็น เอ่อ อันนี้มันน่าจะมีเอฟเฟกต์มากกว่านี้นะผมคิดว่าอันนี้มันน่าจะแบบ bug อยู่หรือเปล่า นะครับโอเคนะครับมาเพื่อการเสียเวลานะเราจะมารีวิวกันเลยละกันนะครับซึ่งมันจะมีจริงๆอัปเดตนี้เนี่ยนะครับมันปรับค่อนข้างเยอะเลยนะนะครับรวมอัปเดตที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมกะว่าผมจะทำเป็นคลิปแยกนะเพราะว่าแบบ ยูกิมิยะตกมาอยู่ Legend แล้วอะไรแบบเนี้ยชิโดก็ตกมาอยู่ Legend อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่ามันมันมีปรับเยอะมากทุกคนนะครับแบบซาเอปรับ passive อะไรแบบนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ละกันนะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆแต่ไม่ชัวร์ว่าจะทำวันไหนนะไม่น่าใช่วันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์ผมต้องไปตัดผมอะไรอีกเยอะแยะนะครับมากมาย โอเคนะครับซึ่งตัวของ NEL Nagi นะครับอยู่ในระดับตัวของ World Class นั่นเองนะครับนะเพื่อเป็นการเสียเวลานะจะไปรีวิวกันเลยละกันนะครับ มานะครับมาเริ่มกันที่สกิล C กันก่อนเลยละกันนะครับคือสกิล Trap นั่นเองครับสกิล C เนี่ยนะครับจะใช้ได้ทั้งหมดสองรูปแบบนะแบบแรกคือแบบที่เรา จริงๆมันใช้ได้เลยแหละแบบไม่ครองบอลนะครับก็สามารถใช้ได้เลยเหมือน trap อันเก่าเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม นะครับซึ่งนี่เราสามารถใช้แบบตอนที่เราครองบอลอยู่ได้นะครับก็คือแบบนี้ นี่นะครับเป็นการจับบอลแล้วก็กด C ซ้ำเป็นการสกิลเตะนั่นแหละนะครับนี่แบบนี้นี่จับบอลนะครับแล้วก็ เสียงเท่นะเอาจริงๆนะครับก็คือกด C นะครับ แล้วเราสามารถกด C อีกครั้งหนึ่งได้นะครับซึ่งแรงยิงก็ ก็ใช้ได้นะครับไม่ได้แย่มากนะครับแล้วก็เราสามารถกดขัดบอลได้แบบว่าเหมือนเดิมเลยทุกคนก็คือเออ เหมือนเหมือนผมจะเตะสูงไปนิดนึง แบบอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมนะครับเหมือนเหมือนเหมือนหน้ายีแพทเก่าเลยนั่นแหละทุกคนนะครับก็คือสามารถไปกด C ตัดลูกได้แบบฟึบอย่างเงี้ย นั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่กด skill นะครับมันก็จะตกปกตินั่นเอง มีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ตัว C นะครับ โอเคนะก็มาต่อที่ skill V กันต่อเลยละกันนะครับ skill ตัว V เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดสาม variant เลยนะครับที่ผมรู้ตอนนี้นะคือปกติในเกมอัปเดตเนี่ยนะครับมันจะมีการแจ้งเลยนะครับว่า skill อะไรทำอะไรได้แต่ว่ารอบนี้มันไม่แจ้งนะนะครับก็อาจจะมี skill รีวิวไม่ครบแต่ผมคิดว่าคงครบนะครับก็คือ variant ที่หนึ่งนะครับคือ variant ที่เราครองบอลอยู่ variant ที่สองคือ variant ที่เราไม่ได้ครองบอลครับแล้ว variant ที่สามคือ variant ที่ฝั่งนู้นครองบอลอยู่นั่นเองครับก็เดี๋ยวจะรีวิวแบบ off the ball ก่อนละกันนะครับ off the ball เนี่ยนะครับมานะครับก็คือ skill นะครับจะเป็นการที่เรากดปุ๊บเราจะพุ่งไปเก็บบอลครับแล้วเราก็จะพุ่งอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือแบบนี้ พุ่งไปเก็บบอลพุ่งไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งหลังนั่นเองนะครับแต่ว่าเราสามารถกดตัว V ซ้ำได้ นะครับก็คือแบบนี้ กด V ซ้ำเป็นการเตะไปนั่นเองนะครับก็คือสามารถ แบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องให้คือถ้าสมมุติว่าเราปล่อยใช่ไหม เออไม่ใช่ไม่ใช่นี้สิ คือถ้าสมมติว่าเราปล่อยใช่ไหมมันจะส่งหลังอัตโนมัติผมไม่ได้กดอะไรเลยนะนะครับมันบังคับส่งหลังนั่นเองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากดตัวของ skill V นะครับแล้วเรากด V ซ้ำ แบบนี้มันจะเป็นการยิงนะครับโดยที่ไม่สนนะครับว่าจะเป็นไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะส่งหลังจะไม่ทำงานนั่นแหละนะครับ ต่อไปนะครับคือ skill ตัว V ตอนที่เราครองบอลอยู่นั่นเองครับจะเป็น skill เลี้ยงแบบนี้ ซึ่งการคุมนี่ผมก็ค่อนข้างงงทิศทางอยู่นะเดี๋ยวนะมันอิงตามอะไรวะ เออนั่นแหละนะเอาเป็นว่ามันเป็น skill เลี้ยงแล้วกันนะครับซึ่งมันล้มด้วยนะทุกคนเห็นปะ นะครับล้ม นั่นแหละนะครับล้มด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับคือ variant ที่สามนะครับคือ variant ที่ฝั่งตรงข้ามครองบอลอยู่นั่นเองนะครับแบบนี้ ก็คือกด V อ่ะนั่นเองนะครับเป็นการตัดลูกนะครับแบบ ฟึบเหมือนสไลด์ผ่านเออเฟรมอย่าเพิ่ง นะครับก็เหมือนสไลด์ผ่านนั่นเองนะครับนี่ แบบนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะแบบฟึบอย่างนี้นะครับแล้วเราสามารถกด V ซ้ำได้นะครับก็คือแบบนี้ เออ กด V ซ้ำได้นั่นเองนะครับแบบนี้ มันจะเป็นการพุ่งออกด้านข้างก่อนนะเดี๋ยวนะผมขอลองนิดนึงว่า มันสามารถเลือกทิศได้ไหมอ่ะเลือกทิศไม่ได้ทุกคนนะครับก็คือ หลังจากเรากด V นะครับแล้วเราก็กด V ซ้ำพุ่งขวานะครับแล้วก็เตะ นั่นเองนะครับซึ่งเหมือนน่าจะบังคับทิศทางนะว่าต้องเป็นทิศนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอลองแรงหน่อยแล้วกันนะ ฟึบ อ้าวก็ใช้ได้อยู่นั่นแหละนะครับต่อไปนะครับคือ skill ตัว B นะครับคือ นี่ skill ตัว B นะครับคือมันเป็น skill ยิงนั่นแหละนะครับแต่ว่าหลังจากที่เรากดไปเนี่ยนะครับ เราสามเรามันจะรอแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากเรากดไปทุกคนดูนะอันนี้คือผมกดครั้งเดียวนะ อ่ะมันจะบังคับยิงในตอนจบนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรากด B นะครับ แล้วมันจะมีกด B ซ้ำนะครับ เราสามารถกด B ซ้ำเฟนได้ ก็คือหลอกยิงนั่นแหละนะครับ หลอกยิง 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 แล้วค่อยยิงได้ทุกคนคือมันเฟ้นหลอกได้นะครับ คือถ้าเล่นหน้าประตูก็คือประตูกำหมัดอะนะครับ ก็คือเดินมาแบบนี้แล้วเราก็ หลอกยิง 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 แล้วเราก็ยิงจริงอะไรแบบเนี้ย โอ้โห ผมถือว่ามันน่าจะน่ารำคาญอยู่นะ <laughs> แล้วคือแบบว่ามันสามารถเฟกได้ไม่กี่ห้าเลยปะ เดี๋ยวลองไปนึงนะทุกคน ทำไมสีจอเป็นไงบั๊กเลย เดี๋ยว นะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลยทุกคน ห้า fake volley นะครับ ก็คือแบบทำไมสีมันสีจอบั๊กเลย รู้สึกเป็นหนึ่ง สอง สาม แต่เราเราสามารถแบบว่าไม่จำเป็นต้องครบห้าก็ได้ทุกคนแบบว่าเราสามารถหนึ่ง สอง เตะก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบหนึ่ง สอง สาม แล้วเราเตะก็ได้เหมือนกัน นั่นแหละนะครับ ผมถือว่าเฟี้ยวอยู่นะนะครับ โอเคนะเพื่อการเสียเวลานะ เราจะมารีวิว ulti กันต่อเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมานานนะครับคลิป ซึ่ง ulti โคตรเท่ทุกคน มา คือมิโลมันเขียนไม่หยุดเลยทุกคน แล้วผมจะได้ปกคลิปไหม โอเค นั่นแหละนะครับ มานะครับ มาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อนเลยกันนะครับ คือ Dead Dance นั่นเองนะครับ ก็คือ skill นี้เนี่ยนะครับ เราจะต้อง ครองบอลอยู่ นั่นเองนะครับ นี่ โอ้ยมิโลลูกเขียนไม่หยุดเลย คือมันจะผมต้องมานั่งอัดตัดปกคลิปที่หลังไง ผมต้องมาอัดใหม่ <laughs> อัดมาปกคลิปช่างมันเถอะนะครับ skill นี้เนี่ยนะครับ ก็คือ เราจะต้องเป็นคนครองบอลอยู่นั่นเองนะครับ แล้วเราก็เหมือนจะไม่มี require อะไรเลยปะเดี๋ยวลองแป๊บนึงนะ อ่ะกดได้เลยทุกคนนะครับ ก็คือ นี่นะครับ จับบอลแล้วก็ดันนี่ ผมจำไม่ได้ฮะว่าท่านี้มันใช้กับใคร อีซังิปะ จำผิดปะวะ ผมก็ไม่ได้ลืมลืมไปหมดแล้ว นั่นแหละนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ skill C นะ Dead Dance นั่นเองนะครับ อ่ะใช้ดูรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ โคตรเท่ทุกคน นี่ มีกระโหลกด้วยนะ ตอนจบนะครับ โป้ง นี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปคือ skill ตัว V นะครับ มีทั้งหมดสอง variant ครับ variant แรกนะครับคือ สอง volley นั่นเองนะครับ คือตอนที่เราไม่ได้ครองบอลอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนะ อ่ะฝั่งบอลต้องอยู่กับฝั่งนู้นด้วยนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กดเลย นี่นะครับสอง volley เป็นฉากที่ อันนี้น่าจะใช่ น่าจะเป็นฉากที่ใช้กับลินนะ นะ ตอนในเรื่องอะนะครับ ที่ที่นายหงีเฟกใส่ลินนั่นเองนะครับนี่ ฟึบนี่ fake โป๊ อ่ามีประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบหนึ่งละกันนะครับก็คือบอลต้องอยู่กับฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วเราก็กดเลย นี่ ฟึบ อ่ามีประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปคือ skill V นะครับอ่ะเดี๋ยวผมรอ ulti รอบใหม่เลยละกันนะครับเดี๋ยวจะได้ยาวๆนะ นะครับ skill V อีกอันหนึ่งนะครับคือตอนที่เราครองบอลอยู่นั่นเองนะครับซึ่งไออันนั้นน่ะนะแหละนะครับคือตัวของ
世界で
ห้า fake volley นั่นเองนะครับ
一番熱いのは
มา ห้า fake volley นั่นเองนะครับก็คือ ไม่ไม่มี require อะไรครองบอลอย่างเดียว
ありがとう。フェイント。
เฟรมเพื่อนถอด cosmetic ให้หน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแหละ โอ้โหเสียงภาค นี่ อย่างเท่ทุกคน ดู cutscene กันอิ่มๆ นะครับก็คือดู cutscene กันเบิ่มๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับไอ้ท่าห้า fake volley เดี๋ยวใช้ดูสองรอบพอนะทุกคน มัน มันนานนะนะครับในคลิปยาว
フェイント。
นี่ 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 โคตรเท่อะอย่างชอบ นี่ Impact Frame ด้วยนะครับโอเคต่อไปนะครับคือตัวของ skill ตัว B นะครับจะมีทั้งหมดสอง move เหมือนกันนั่นเองนะครับ move แรกเนี่ยนะครับคือตอนที่บอลอยู่บนอากาศนั่นเองนะครับแบบนี้ อ่านะครับก็คือ move แรกคือตอนที่บอลอยู่บนอากาศนั่นเองนะครับแบบนี้ นั่นแหละนะครับก็คือตอนบอลอยู่บนอากาศนะครับเราถึงจะสามารถใช้ท่า B เป็นไอ้ท่าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะนะครับท่า B มีสอง move นะครับอีก move นึงคือตอนที่เราครองบอลนั่นเองนะครับ โคตรเท่ ชอบจัด main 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 ด้วยแหละนะครับโอเคน่าจะต้อง ulti อีกรอบนึงนะ นะครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้คือรอบที่เราต้องครองบอลนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวคลิปมานานนะครับผมเลยอยากรีบทำนิดนึงอาจจะรีวิวแบบ
一番熱いのは
กด cutscene นานไปหน่อยคือมันนานที่ cutscene แหละนะครับมันไม่นานที่ผมรีบหรอก เอ๊ะนั่นแหละช่างมันเถอะนะครับโอเคนะครับมาที่ skill B กันต่อเลยละกันนะครับเราถ้าเราเป็นเราครองบอลใช่ไหม skill จะเปลี่ยนเป็น tap lift นั่นเองนะครับ tap lift ก็รู้รู้กันอยู่นะครับ นี่
この熱だ。
ผมชอบอันนี้นะแสงเงาเขาทำดีนะ
解禁だ。
นี่แอนิเมชันโคตร smooth ทุกคนดู เชี่ยเท่อะ เท่จัด อ่ะเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบ ผมชอบเนี่ยเห็นปะแสงเงามันทำดีอ่ะเนี่ย
滅だ。
เออ ชอบความ smooth
解禁だ。
แอนิเมชัน smooth แล้วนะทุกคน นะครับ นี่ โหแต่ถ้าเห็นตอนกระโดดหมุนตัวน่าจะเท่กว่านี้ แต่เขาตัดนะนะครับ รอบสุดท้ายไปนะครับ
滅だ。
นี่
この解禁だ。
โป๊ะ โอเค อ่ะนะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ NEL Nagi นะครับซึ่งผมลืมพูดไปนะครับตัวของ NEL Nagi เนี่ยนะครับจะมีตัวของ passive style ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวทีโดดแข่งโดดโดดโดดกับพี่หน่อย อ่ะทุกคนดูดูนะเห็นปะว่าผมจะโดดสูงกว่าเดี๋ยวนะ เห็นปะว่าผมโดดสูงกว่านิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวที เดี๋ยวนะสามสองหนึ่ง เห็นปะวะคือเอาเอาง่ายๆคือมันมี passive ที่ว่าเราจะโดดสูงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของตัวนางินะนะครับแล้วก็ ลูกบอลที่เป็นการ volley จากบนอากาศเนี่ยนะครับจะยิงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือแบบน่าจะแบบนี้นะ อ่ะนะครับจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับโอเค โอเคครับนะอีกอย่างหนึ่งนะครับมันคือความสามารถ buff ball control นั่นเองนะครับซึ่งมันบอกว่าแบบว่าถ้าสมมติว่ามีบอลถูกส่งมาให้เราใช่ไหมนะครับบอลมันจะถูกแบบเหมือนแบบเหยียบเข้ามาหาเรานิดหน่อยอ่ะเออนะครับเป็น feel แบบ perfect pass นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชัวร์แฮะอันนี้ว่ามัน ยังไงนะครับเอาเป็นว่าก็มี buff passive อันนึงคือ ball control แล้วกันนะครับ มานะครับเราจะมารีวิวตัวของ Flow กันต่อเลยแล้วกันนะครับซึ่งตัวของ Flow เนี่ยนะครับคือ Singularity นั่นเองนะครับโคตรเท่นะครับซึ่งตัว Flow นะครับจะมีการบวกตัวของการควบคุมบอลนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีนะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทุกสไตล์นะซึ่งอันนี้ผมก็ กำลังงงอยู่ว่า ball control สรุปมันคือยังไงนะครับอย่างที่บอกไปว่าอัปเดตนี้แอดมินไม่ได้แจ้งข้อมูลเรื่องอะไรแบบนี้มานะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับที่บอกไม่ได้ว่า ball control คืออะไร นั่นแหละนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับคือบวกหนึ่ง dribble นั่นเองนะครับแล้วก็ ความเร็วในการชาร์จยิงเนี่ยนะครับมันจะบวกเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลูกยิง volley นะครับบวกแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับ อีกอันนึงคือไม่ลดความเร็วในขณะที่ครองบอลอยู่นั่นเองนะครับ ไม่ลดความเร็ว no speed reduce on ball อ่ะใช่นะครับก็คือไม่โดนลดความเร็วในขณะที่ครองบอลอยู่นั่นเองนะครับก็คือเวลาเราครองบอลใช่ไหมมันก็ยังวิ่งเร็วเหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวผมโชว์ Flow ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับก็คือเราจะไม่โดนลด speed นะนะครับ เออแต่ไอเสียงนี้ก็ยังอยู่ เนี่ย นั่นแหละนะครับ ก็คือเราจะไม่โดนลดความเร็วในขณะที่เราครองบอลเลยนะ เห็นนะ วิ่งก็วิ่งเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ คือช่วงเวลาที่สำคัญกันแล้วนะครับ คือการแจกโค้ดใหม่นั่นเองนะครับ มีทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมดสามโค้ดนะครับ ก็คือมา มานะครับโค้ดแรกของอัปเดตนี้นะครับ ก็คือ Lazy Genius เอ้ย Lazy Lucky Genius นั่นเองนะครับ จะได้ตัวของอย่างละสิบห้าเลยนะนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ V hit อ๋อ V hit สอง เอ็ม นะครับ จัดไปนะครับ ได้สิบ Lucky Spin Style นั่นเองนะครับ แล้วก็ W Milo นะครับ อันสุดท้าย เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ใน Top Comment นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากใส่ก็ก๊อปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่โค้ดแป๊บนึง อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่เลย เอาหมดอายุไปแล้ว โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ NEL Nagi นั่นเองนะครับ ใครคิดเห็นอะไรกันยังไงก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ